เตี้ยลำ ดำนี่สูงสูงร้อยๆนะครับสูงสูงร้อยๆนะตัวดำนะเอางัวตรงหัวเขาได้เสียครับงัวตรงหัวเขาได้เสียนะ
ดาวเท่าไหร่ ห้าร้อยไหม
แดงนี่บุกอัด
เอา
แดงดูใหญ่กว่านะแดงดูใหญ่กว่านะ
เบาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว
เอ้ยแดงวิดไป เอ้ยเอ้ยดำเกียร์ไป แดงอัดไปแดงเกียร์ไป ตัวท้ายในไฟแดงนะไฟแดงนะครับไอ้ดำนี่มาโอ้ยจะไปยอดดีนะตัวดำนะ โอ้ยเดินคูมเลยนะครับ ชนแต่หัวล่างๆนะตัวดำเคลียร์ไป ดำเคลียร์ไปโอ้ย ไอ้แดง ตัวดำนี่เข้าถึงก้อนนะตัวดำเข้าถึงก้อนนะดำเข้าถึงก้อนนะแดงนี่มีถอยๆนะครับตัวแดงไม่ถอยๆนะ บุกได้บุกสมาชิกบุกได้บุกนะ ฝ่ายแดงนี่ดำชัดเจนนะครับตัวได้นะ แดงแค่ไป
เอาวะมึง
ไอ้แดงวิดไป ดำแค่มา
ใจเพชรหรือเปล่าใจเพชรหรือเปล่า
ดำชัดเจนดำชัดเจนเป็นฝ่ายแดงนะครับคนใจผาลาด ฝ่ายน้ำเงินนี่ลายบริสุทธิ์นะครับ ฝ่ายโคโกโทนนะ ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะแดงยกไป ดำนิ่มไป ใจไปยอดดีนะตัวดำนะขยันเอากระโบดนะแดงไอ้ดำแค่ไป แดงนี่น่าจะเป็นทางนะน่าจะเป็นทางนะครับ
ใจเพชรหรือเปล่า ใจเพชรหรือเปล่า
เอ้ย หนาใหญ่นะครับหนาใหญ่นะตัวแดงนะ
มาได้มาได้
แดงต่อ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  มีมาหน้ามาหลังนะตัวแดงมีมาหน้ามาหลังนะครับ
มาได้มาได้
หัวตึงหัวเราอยู่ เอ้ยเดี๋ยวนี้มา มันจะเข้าถึงก้อนนะตัวดำนะดำซ้ายแดงขวาแดงดำซ้ายแดงขวา
ใจมีเท่าไหร่เนี่ยเออ ใจมีเท่าไหร่เนี่ยยกอีกยกอีก
โอ้ยดำ แดงยกไป
ยกอีกเออ
แดงยกไป
ไปแล้วเนี่ยหมดเลย ยกอีก
ดำข้าไป ดำข้าลองค้นเข่าไว้ครับ แดงพักไปแดงนิ่มไป
เอาละมึง
ใหญ่กว่ากันเยอะครับไปเขาชีกนะตัวดำไปเขาชีกกันนะ
มือแดงมือแดง ฮะ
ไปเขาชีกนะตัวดำเอ้ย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 ดำนิ่มมา ราคาดันรองนะ แดงนี่ได้ใหญ่นะครับได้ใหญ่
ถามใจเขาดูสิ
ราคาอยู่ตัวแดงนะราคาอยู่ตัวแดงนะ
เอาละ เอาละ
แดงนิ่มไป
ไอ้ยาไอ้ยา
แดงนิ่มไป
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร
แดงที่กับบน ดำนี่ชนได้ล่างๆนะครับหัวล่างนะ มาเล็กคู่ห้าครับมาเล็กคู่ห้านะ ตัวแดงนี่มีมาหน้ามาหลังนะครับไปหน้ามาหลังตัวดำนี่ครับ ขยันใจไปยอดนะครับขยันใจไปยอดนะตัวดำนะ
คิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่
ตัวดำนี่ไปเขา
คิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่
ชีกกันนะครับไปเขาชีกไปเขาคาดนะตัวดำนะ
ไอ้ลายไอ้ลายไอ้ลาย
แดงนิ่มไป
หรือหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว
แดงต่อหน้าแดงต่อหน้า ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดง แดงต่อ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  หัวถึงหัวถึงเขาอยู่นะครับหัวถึงหัวถึงเขาอยู่ เอ้ยไอ้แดงอาดไป
มา
นำพี่มา
มา ตัวไหนตัววะ
แดงต่อแดงต่อแดงต่อแดงแดงวิทย์ไป
มือแดงมือแดงมือแดง
แดงพักไปแดงพักไปแดงข้าพอไว้แดงข้าพอแดงยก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 
เว้ยเว้ยเว้ย
แดงยก ยังมาไปนะเอ้ยเกียวเกียววินแล้ว
โอ้ย
เกียวสายดังเลยกี้นะ เกียววินขึ้นเลยนะครับตัวแดง ตัวแดงเครื่องติดนะตัวแดงเครื่องติดนะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงกรรมการดูพี่เลี้ยงด้วย
ตัวแดงเครื่องติดนะครับ
เบอร์แดงเบอร์แดง
ส่วนท้ายนี่ไฟแดงนะส่วนท้ายไฟแดงนะ ดำพักมาดำพักมาตัวดำก็ไปยอมนะตัวดำก็ไปยอมนะครับหกนาทีผ่านนะหกนาทีผ่านนะ แดงพักไป ดำเลี้ยวมาดำเบียงมาดำเบียงมาหัวตรงครับดำเบียงมาหัวตรง แดงพักมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยดำมาได้ดำนี่เบียงเบียงเต้นเต้นนะครับเต้นเต้นไอ้ดำวิ่งแล้วดำวิ่งแล้ว แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
เกียร์ฝ่ายน้ำเงิน
ดำวิ่ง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  แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
เอาสองร้อยกว่าเอาเอา
คนอยู่ข้างรั้วระวังนะครับ
เจ็ดนาทีเจ็ดนาที
น้องๆหนูๆที่เกาะริมรั้วอยู่ระวังนะครับ ถอยเลยถอยเลย
ระเบิดเวลานะครับถึงเวลามันไปคนเดียวนะครับ นี่นะครับหน้าแดนทางดอก อ้าววิ่งน้ำไปแล้วครับวิ่งน้ำไปแล้ววิ่งน้ำไปแล้ว
แม่ถ้าวิ่งมันงามเนาะย่อห่างกันหน่อย
ติ๊กเองติ๊กเองนะ ติ๊กเอง
อ่า มาวนะมาวนะ ถ่ายเขาชี้กันสองข้างเลยนะครับ
เดี๋ยวรอขันน้ำจมนะครับตามกติกา
อ้าว แดงชนะเลยครับแดงชนะเลยแดงชนะเลย
จับวัวเลยครับจับวัวเลย